มาบุญกุ้มข้าวใหญ่เพิ่นบ่เคยเห็นก็ได้มาเห็นล่ะพี่น้อง มีบุญวาสนาได้มาพบมาพ้อบุญกุ้มข้าวใหญ่เพิ่นงามงาม นี่คุณพ่องามเนาะพ่อเนาะ งามเนาะโอ้ยจะแม่นเพิ่นห้อยได้ห้อยงามเนาะดอกรัก
ก็หอยหอย โอ้ยสามเดือนแล้วที่เพิ่นหอยอยู่
ดอกรัก เจ้เฮ็ดงามอีหลี
เขาตกแตกที่เฮา
เออบ่
เออเขาเขาเปียกคือ
เอา ที่ว่ามันดอกรักดอกไม้โอ่้ขัวข้าว
บ เขาเขาได้เม็ดเขาได้ดิ
โอ้ยเม็ดข้าวตัวนี้อุ้ยเนาะ
เป็นเม็ดเขาทั้งหมดได้ดิ
เม็ดข้าวตอกแตกขัวแล้วก็มาลอยอุ้ยมีความ
อันนี้เขาขวด
มีความอดทนมีความ สามารถมากๆเลย เออขัวข้าวใส่ข้าวหลายเลยเนาะพ่อเนาะใส่ข้าวหลายเลยพุ่นน่ะขัวอุ้ยพุ่นน่ะ
ถ้าถ้าถ้าถือว่าใช้หลายก็บ่หลายดอกล่ะ
ปื๊ด เฮ็ดซอยกันแม่นบ่พ่อเฮ็ดซอยกัน
ไว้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 แล้วเนาะ
เบิดหมู่บ้านน่ะเนาะ
คันบ่ใส่
รวมตัวกันซอยกันเฮ็ดพุ่นน่ะ
จะเข้าห้อยมื้อนี้มื้อเดียวสิแล้วบ่ล่ะ
อุ้ยพุ่นน่ะเนาะ
อันตัวผู้เดียวแล้วบ่เนี่ย
โอ้ยบ่บ่พ่อบ่บ่แล้วบ่แล้ว
เอาเสียไปเดี๋ยวมันแตกเขาก็ออก
เออ เออเออซั่วสิได้เนาะ
บ่ได้มันเดียวกับเขาเออ
ซั่วสิได้เป็นพวงมาลัยแบบนี้โอ้ยงามงามพ่อ
เพิ่นเพิ่นจะเอา เพิ่นจะเอาซ้อนี้จักจักเสร็จละ
อันปีละครั้งบ่ค่ะเฮ็ดบุญนี่
สอง
ปีหนึ่งหรือว่าโดนโดนเฮ็ด
สาม สี่ ห้า
งามงาม
หกเจ็ดแปดเก้า
แล้วก็โอ้มีความอดทนอีหลีแล้วก็มีความตั้งใจเนาะ
ก็ไม่ออกเพิ่นเอาเพิ่นสิพากันห้อยอยู่นี่
ค่อยเฮ็ดได้ จ้าโอ้ยพุ่นน่ะ
โอ้เจ้า
อันนี้ก็ใส่ข้าวอีหลีมาเฮ็ดกุ้มเม็ดข้าวเฮาเฮ็ดกุ้มข้าว
ก็ได้ ก็ได้ก็ใส่เม็ดเขาเฮา แต่ว่าเขาแก่ๆเพิ่นก็บ่เอาเด้มันโลนเร็ว
จ้า
เอาเขาพูดอย่าว่านกว่ากินบ่ได้
อืมนกนกมากินเนาะ โอ้ยเนาะพุ่นน่ะ อันแต่ละคนบ่ค่ะเอามาแม่นบ่เอาออกมารวมตัวกันนี่แต่ละแต่
เราจะสิมาผู้ละยี่สิบกำเก้ากำก็จ้า
โอ้
ให้ออกให้ออกเพิ่นสิมาค่อยสิ
อืมจ้า อืมเพิ่นก็เพิ่นก็โอ้เพิ่นก็สิมาเฮ็ดมามัด
มาเอาใบวี่เพิ่นออกเด้ เอาแต่ก้านมันนี่ออก
ใส่ จ้า
ออก
โอ้เฮ็ดกุ้มใส่กันจั่งซี้จนว่า
เขาจะชอบว่า
ได้เป็นแบบนี้เบิ่งดูเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ยลมแรงมื้อนี้หนาวแล้ว ลมหนาว โอ้ยคักคักคัก
ถ้าจะไม่ฝนเขาว่ามีฝน
จ้าฝนสิตกบ่
จำกันบ่ได้เพิ่น
แม่นมีแต่ข้าวเบิดตัวนี้ใส่ข้าวเบิ
เป็นเขาเด้ว่ามันแนวอื่นนี่
ดป๊าดโธ่ ข้าวเบิดเอาโลดข้าว
เป็นเป็นเป็นเม็ดเขาเฮาเฮาขวเพื่อเขาก็แตกที่ว่า
อืม
ครับช่วงนี้บูชาพระไตรได้นะครับท่านที่ยังไม่บูชาพระไตรครับบูชาพระไตรไตรละหนึ่งร้อยบาทครับบูชาเสร็จแล้วขออนุญาตเรียนเชิญที่กองอำนวยการครับจะได้นำกล่าวคำถวายครับ
พุ่นน่ะพี่น้องเอาบุญมาเอาบุญ กุ้มข้าวใหญ่ งามงาม มีวาสนามีโอกาสมาทำบุญกุ้มข้าวใหญ่ งามอีหลีนี่
บ้านม่วง
นี่มาเบิ่งเพิ่นห้อยนี่ดอกดอกข้าวเด้เนี่ย
ครับท่านที่จะบูชาพระไตรครับในช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญเลยนะครับบูชาพระไตรเสร็จแล้วขออนุญาตเรียนเชิญที่บริเวณด้านในประลัมพิธีครับนั่งพักคอยคู่หนึ่งนะครับจะได้
เพิ่นขัว ขัวดอกข้าวเด้เนี่ยเอาข้าวขัว ห้อยเป็น เออข้าวตอก เออข้าวตอกห้อยมานำกัน
นำกล่าวคำถวายครับ
จ้า เออข้าวขัวข้าว
ในชุดการแสดงต่อไปครับบ้านหัวฝายครับเตรียม
อืม